สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ทิดสมปองร่ายยาวความรู้สึกจากใจไอ้ปอง พร้อมประกาศยุติวิวาทะ เผชิญมรสุมดราม่าอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาสำหรับอดีตพศคนดัง สมปองนครไธสงหรือทิดสมปอง กรณีแตกหักกับเจ๊ติ๋มทีวีพูเจ้าแม่แห่งวงการสื่อบันเทิง หลังเซ็นสัญญาร่วมงานกัน รีโนเวทบ้านให้ วางแผนชีวิตให้ทุกอย่าง หมดเงินไปเกือบล้าน แต่ฝ่ายสมปองกลับขนเสื้อผ้าหนีเหลือทิ้งไว้เพียงแค่รูปภาพเจ๊ติ๋มในห้องนอน พร้อมทิ้งบอมหลายเรื่อง ทั้งอยากรวยเร็วเกินไป ยุ่งกับคนไม่ดี ธุรกิจสีเทา เรื่องผู้หญิง แอลกอฮอล์ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาว่า ผมไม่มีสีเทา 100% สึกมา 40 วันผมจะทำอะไรได้ สึกมานอนบ้านพี่ติ๋มเลย พี่บุ๋มเป็นพี่สาวที่ไว้ใจ ผมจะปรึกษา จะถามถ้าสังคมเคลือบแคลงใจว่าธุรกิจสีเทาหรอ อยากให้พี่สาวที่ผมรักมากบอกว่าสีเทาคืออะไร เพราะผมไม่ทำแน่นอน 1,000,000%โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเพจเฟซบุ๊กสมปองนครไธสง ประกาศยุติวิวาทะ พร้อมเผยความรู้สึกจากใจว่า ความจริงเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ และความสง่าผ่าเผยในชีวิตหลังจากนี้ต่อไปคือ แม้จะเป็นเรื่องที่ผมควรพูด ผมก็จะไม่พูดถึงมันอีก ถึงแม้ว่าผมจะมีพื้นที่และมีโอกาสในการตอบโต้มากแค่ไหนก็ตาม ตราบใดที่ยังมีคนคอยติดตามผมในพื้นที่แห่งนี้ ผมจะยังเดินหน้าต่อ เพื่อสร้างความสุข สร้างเสียงหัวเราะ ให้กับคนที่ผมรักได้มีความสุขไปด้วยกัน ในพื้นที่ของผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ จากใจไอ้ปอง ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ The Bangkok Insight อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ